Make it look easy. Hey, stand up, I walk ten toes.
Aston Martin Vantage V แปด ปี สองพัน สิบแปดรถศูนย์
Big money pull up in a Range Rover.
Aston Martin Bangkok
I can change the whole game when I say so.
มานะ
I pull up, shut it down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay? Cause baby, I'm him. I be on ten. Two stepping in the party, I do not dance. Watch how I move, make it look easy. Counting up wins, that's part of the plan. Blackmail taking up my haters a C C. I can't fail, all my victories on repeat. I'm knee deep, need a dub, best that you seek me.
สวัสดีครับ KevinBKK กับจานปั้น อยู่ที่สถานที่ Wonder Motors อีกแล้วนะครับ วันนี้โชว์รูมรถนำเข้านะครับ Wonder Motors Thailand ใช่ไหม
ครับ
โชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรนะครับผม
ครับ
โชว์รูมนี้ตั้งอยู่ที่ไหนจาน
บรมเจ็ดสิบเจ็ดครับผม
ถนนบรมเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เพื่อนๆครับ ถนนบรม เจ็ดสิบเจ็ด นี้จะอยู่ในโซนที่อยู่เขาเรียกว่าโซนราชพฤกษ์โซนปิ่นเกล้านั่นเองโซนเพื่อนที่อยู่โซนนี้นะครับผมสามารถเข้ามาชมรถสวยๆได้นะครับผมโชว์รูมนี้เรียกได้ว่าครบวงจรเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับเข้ามาซื้อขายรถรถมือหนึ่งรถ super luxury car รถ luxury car รถซูเปอร์คาร์มีหมดเลยนะครับผมเอาผาดเวลไฟนะครับผม
ครับ มือหนึ่ง
ใช่เดี๋ยวผมมาทำ marketing ให้เขาดีกว่านะวันนี้ใช่ป่ะนอกจากรถแล้วนะครับแน่นอนครับมีการ detailing รถเรียกได้ว่าเป็น detailing รถแบบ one by one เลยนะครับเพราะนั้นที่เนี่ยจะเป็นการ detail แบบเจาะลึกจะไม่มีแบบเฮ้ยเข้ามาล้างดูดฝุ่นกลับบ้านอย่างนี้เนาะแต่ว่าจะเป็นการ detailing สำหรับคนที่แบบรักรถแบบจริงๆอ่ะนะ
ครับ
ขึ้นให้ดูอีกทีไหม
จัดไปครับ
นะครับผมเรียกได้ว่า detail ทุกจุดจริงๆนะครับผมตั้งแต่ภายนอกรถซอกรถตามขอบยางซุ้มล้อตรงที่แบบจะมีสะสมของฝุ่นอะเรียกได้ว่าวันที่มารับรถอะถ้าเกิดว่าเอานิ้วไปป้ายตรงไหนแล้วเจอฝุ่นนี่คืนเงินเลย
จัดไป
ยกเว้นบนหน้าสัมผัสยางนะ <laughs> อันนั้นอาจจะต้องมีบ้าง
อันนั้นอันนั้นมีปะ
ใช่ป่ะ
ใช่
นะเรียกได้ว่าคืนเงินเลยและที่สำคัญนะครับราคาโปรโมชั่นพิเศษช่วงเปิดตัวตอนนี้ใช่ป่ะเขาเรียกว่าช่วง launch
ครับ
นะครับผม สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อนๆเออหนึ่งคันทั้งคันทั้งนอกทั้งในแบบ
หนึ่งคัน
Ferrari คันนี้เรียกได้ว่าช่วงเนี้ยเราจะรับเป็นโปรโมชั่นหนึ่งร้อยคันแรก
ครับ
ในราคาเท่านี้เองนะครับสี่พันเก้าร้อยสิบเก้า
ครับผม
บาทเพราะว่าปกติตัวเนี้ยชุดเนี้ยถ้าเป็นทั่วไปการ detailing แบบ full detail อย่างเงี้ยมันจะต้องอยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น
ครับ
อันนี้พูดจริงๆนะใช่ป่ะหลายๆที่ก็ราคานี้บางที่
ใช่
สามหมื่น ด้วย
ใช่ครับ
แต่ว่าตอนนี้ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแล้วเพื่อนๆจะได้รู้เพื่อนๆที่มีรถที่แบบว่ารักรถรุ่นไหนก็ได้
ครับ
รุ่นคลาสสิกก็ได้ เก้าสิบ ก็ได้ซูเปอร์คาร์ก็ได้ luxury car ก็ได้นะครับจะได้รู้เลยนะครับว่าความใหม่ของรถเป็นไงเรียกว่าสีเบาะถ้าเราทำครึ่งหนึ่งให้ดูเนี่ยคนละสีเลยนะ
ครับผม ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาต่อที่รถดีกว่า
โอเค
รถสวยราคาดี
ครับผมวันนี้
รถสวยราคาดีวันนี้นะครับซ้ายมือของเราเลยนะครับ น้องสาวคนสวย ใช่ป่ะ
สายคนสวย
น้องสาวคนสวยหนังนับป้าแนบชิด
ครับผม
ใช่ไหม Aston Martin Vantage V แปด ปี สองพันสิบแปด คันนี้เลยครับผม มา
Frank Bentley. Let's go. Yeah, make it look, make it look, make it look easy. Hey, stand up guy, boy, on ten toes. Big body pull up in a Range Rover. I can change the whole game when I say so.
พอเห็นรถคันนี้แล้วแบบชอบอะเนาะเป็นรถที่ต้องบอกว่าเราไม่ค่อยเห็นตามท้องถนน เป็นอยู่ในกลุ่ม niche กลุ่ม Luxury นะครับ รถคันนี้เป็นรถศูนย์ Aston Martin Bangkok ครับผม เพราะนั้นใช้ได้อย่างสบายใจมีศูนย์ service สามารถเข้าศูนย์ได้เลย ดูจากภายนอกแล้วกับรถหน้าตาแบบนี้ออกห้างเนี่ย สิบเก้าจุดเก้า ล้านนะ ประมาณ ยี่สิบ ล้าน แต่วันนี้เควินกับจานปั้นเนี่ยเอารถมาให้เพื่อนๆนะครับได้ดูนะครับผมก็แน่นอนชื่อตามรายการเลยนะครับผม รถสวยราคาดีนะครับ จาก สิบเก้าจุดเก้า ล้านในวันนั้นไม่เป็นไรนะครับ ปี สองพันสิบแปด วิ่งแค่ หมื่นแปดพัน โลนะฮะ ก็เรียกได้ว่าปีหนึ่ง สองสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับผม น้อยมากเนาะวิ่งกันเดือนละ สองสามร้อย โล ไปห้างกลับบ้านไปห้างกลับบ้านประมาณนี้ใช่ไหม นะครับ วันนี้สามารถเป็นเจ้าของได้นะครับสำหรับตัว Aston Martin Vantage คันนี้ สิบสองจุดสาม ล้านเป็นเจ้าของได้เลยนะครับ range สิบสอง ล้านเนี่ยซื้อรถอะไรได้บ้างจาน Carrera เก้าเก้าสอง ใช่ไหม Panamera พวก Taycan ใช่ป่ะ range ประมาณ สิบ ล้านใช่ไหมแต่ถ้าเพื่อนๆที่กำลังมองหารถที่แบบไม่เหมือนใคร Aston Martin นี้เป็นหนึ่งใน choice จะมีหลายๆท่านนะเพราะว่าเมื่อก่อน Aston Martin เนี่ยถือได้ว่าเป็นรถนะ เรารู้อยู่แล้วเราเล่นรถ เป็นรถที่ค่อนข้าง maintenance สูง เรียกได้ว่าเป็นรถที่ high maintenance นะฮะ high performance แล้วก็ high maintenance ด้วย แต่ว่าเนื่องด้วยรถคันนี้เป็นรถปี สิบแปด แล้วเนี่ยขุมพลังที่ทางบริษัท Aston Martin ได้เลือกใช้เนี่ยจะใช้เป็นขุมพลังของ Mercedes นั่นเองนะครับผมของตัว เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ นะครับผมเพราะนั้นบล็อกเครื่องนั่นก็คือ สี่พัน V แปด Twin Turbo บล็อกเครื่องนี้คือแบบบล็อกเครื่องที่สุดยอดแล้ว เกือบ หกร้อย ม้าบล็อกเครื่องนี้เนาะ รุนแรงมากนะครับผมบล็อกเครื่องนี้มาประสานกับเทคโนโลยีของ Aston Martin นะทำให้รถแบบจากที่เคยเป็น High Performance และ High Maintenance ตอนนี้เป็น High Performance แต่ Low Maintenance เว้ย นะมีแต่ว่าด้านดีขึ้นมานะครับผมภายในอะไรต่างๆนะครับเราขึ้นชื่ออยู่แล้ว Aston Martin ภายในหนัง Nappa สวยงามเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะได้interface มานะครับที่ใช้เป็นของ Mercedes เพราะนั้นมีความเสถียรมีความน่าใช้ มีความเยอรมัน มีความตั้งใจเรียน <laughs> ใช่ป่ะคนเยอรมันตั้งใจเรียนมากเลยนะ คนเยอรมันโคตรตั้งใจเรียนเลย ตอนผมอยู่อเมริกา roommate ผมเป็นคนเยอรมันอ่ะ เออแม่งเรียนฟิสิกส์อ่ะ เออเรียนฟิสิกส์แล้วก็ตอนนี้ก็ทำเป็น astronomer ไปแล้วอ่ะ แม่งยกนิ้วให้เลยคนเยอรมันนะ จริงๆนะ ครับ โอเค มาดูกันภายนอก สีขาวแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Aston Martin คันนี้เนาะไฟหน้าโฉมปี สิบแปด นะครับ แน่นอนครับ เปลี่ยนจากตัวโฉมก่อนนะครับ หน้าตาแบบหล่อเหลาเอาเรื่องอย่างเห็นได้ชัดเลยเนาะด้านหน้ามีความคล้ายความคลึงกับ Huracan เอส ที โอ คล้ายไหม คล้ายปะ ดูดิ มีความคล้ายคลึงนะเอ้ยแต่หล่อนะ เออรู้เลยว่าลมเข้าได้เยอะมากนะครับผมเนาะลมเข้าได้เยอะมากเลยทีนี้สิ่งที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้คือไฟท้ายตัวใหม่ของ Aston Martin รุ่นนี้นะครับซึ่งตัวนี้เป็นไฟท้ายที่แบบมีความเฉี่ยวแล้วก็มีการออกแบบดีไซน์ที่เรียกได้ว่าลงตัวจัดนะครับผมจากของเดิมไฟท้ายที่เป็นเปิดเพื่อนๆดูเนาะเป็นคล้ายๆทรง oval ทรงวงรีใช่ไหมตรงนี้ตัดมาเป็นเส้นไล่ยาวมาจากตัว fender นะครับผมไล่ยาวมาจาก fender ซ้ายเข้าขวาแบบโค้งเลยอะใช่ป่ะการออกแบบเหมือนแบบ ทรี ดี แล้วอะแล้วก็ diffuser ด้านหลังเนี่ยคือออกแบบมาไม่มีความเหลี่ยมเลยอะเป็นโค้งแบบพลิ้วเลยอะปลายท่อนี่จะเป็น quad exhaust ด้วยนะครับตัวนี้รวมไปถึง diffuser ด้านล่างทำสีเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับผม และมีการ wrap ใสแล้วรอบคันเพราะนั้น diffuser ตรงนี้ก็ไม่มีรอยเลยนะครับผมสวยงามจริงๆนะครับมาดู side profile กันบ้างถ้าเทียบกับ db11 ดีกว่านะครับเทียบกับพี่ใหญ่อย่าง db11 แล้วเนี่ยตัวนี้จะมีความ short wheelbase มากกว่ามีความคล่องตัวเวลาขับเนี่ยจะแบบคล่องแคล่วเข้า track ได้แบบเข้ามือมากเพราะว่าเป็นรถที่ออกแบบมาเพื่อให้มีความสปอร์ตทำให้ character สองตัวนี้ต่างกันเพราะนั้นเพื่อนๆสามารถซื้อ Aston Martin สองคันจอดได้แต่ขับไม่เหมือนกัน เออทำ garage ไว้รอเลยสำหรับเพื่อนๆที่แบบชอบจัดอะชอบแบบแนวอังกฤษอะ
ขาวกับเทาข้างหลังนะ
ใช่ป่ะก็ที่เราพูดถึงก็คันเทาแหละ ไม่ <laughs> ได้พูดถึงคันอื่น <laughs> เอาไปจอดคู่ได้เลยครับ <laughs> ผมเชื่อนะอีกสิบปีก็ยังหล่ออยู่เลยเพราะโฉม body เก่าผมยังมองว่าหล่ออยู่เลยนะ ด้านครึ่งหลังเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับตัว Aston Martin Vantage ตัวเดิมเหมือนกันนะ แต่แบบมีการอัปเกรดให้มีความเฉี่ยวเส้นสายมีความคมดุมากขึ้น skirt ด้านข้างเป็นแบบเหมือนพวกรถ track car เนาะที่แบบบานออกนะครับทำ aerodynamic ตัวนี้ได้ล้อขอบ ยี่สิบ มาด้วย สวยงามเลยรัดมากับยาง Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส ด้วย แล้วก็มีกล้อง สามหกศูนย์ ด้วยนะ เรียกได้ว่าพร้อมใช้ คุณผู้ชายก็ขับได้ คุณผู้หญิงก็ขับดี ซื้อไปแบ่งกันขับหารกันเลยเนาะ เหลือไม่กี่บาทเองใช่ป่ะเหลือคนละหกล้านเองอะเนาะ
กันคนละครึ่ง
เออคนละครึ่งนะครับคนละครึ่งหรือว่าจะให้แฟนซื้อให้เลยก็ได้นะครับให้ผู้พี่ผู้ชายซื้อให้พี่ผู้หญิงก็ได้หรือพี่ผู้หญิงจะซื้อให้พี่ผู้ชายก็ได้แต่จบที่ผม อะไรก็ได้เช็คมาให้ครบแต่จบที่ผมอะได้หมดครับผมนะใช่ป่ะเดี๋ยวนี้เขาบอกว่า ผู้ชายผู้หญิงเท่าเทียม ก็ผู้ชายซื้อผู้หญิงก็ได้หรือผู้หญิงซื้อผู้ชายก็ไม่มีใครติดนะ แจ๋ววะ เข้าไปดูข้างในกัน interior ของรถคันนี้นะครับผมสำหรับตัว Vantage ใหม่บอกเลยว่าอันเนี้ยต้องยอมรับดีไซน์หล่อกว่าตัวเดิมแบบฉีกอะหล่อกว่าตัวเดิมแบบฉีกเลยนะครับรถคันนี้เป็นรถขาวภายในแดงเรียกได้ว่าพิมพ์นิยมสวยงามนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของเนี่ยรถคันนี้ก็บอกตรงว่าซื้อง่ายขายคล่องนะครับผมสีแบบพื้นๆสวยๆนะครับออกแดดก็หล่อขับกลางคืนก็หล่อ ขับรับ
สาว
ก็หล่อ
<laughs>
ขับรับหนุ่มก็เท่ <laughs> ใช่ไหมนะการออกแบบทุกอย่างมันดูเลยมันจะใช้เหมือนเป็น
ต้อง
ทรี ดี design หมดแล้วอะไม่มีความเหลี่ยมไม่มีอะไรเลยนะครับพวงมาลัยนี่ทรงแบบสนามเลยนะเนี่ยพวงมาลัยทรงนี้เลย
ใช่ครับ ดีคัดดีคัด
D-cut ด้วยนะครับผมทรงแบบสนามเลยแล้วก็ตัวเนี้ยเปลี่ยนเกียร์คือแบบเอาให้สะใจไปเลยนะ
ใช่
ตัวเปลี่ยนเกียร์นี่เป็นแบบมีเนียมเนาะ
ใช่
ยาวมากอะแล้วผมชอบตรงที่มันไม่ได้ติดไปกับพวงมาลัยอะ
อ่าฮะ
ใช่ไหมพอเราหมุนก็อยู่ที่เดิมเนาะ
ครับ
บึ้งบึ้งบึ้งโคตรมันนะครับผม ปุ่ม Start Engine อยู่ตรงกลางเลย Luxury จัดอะตัวนี้ก็แน่นอนครับมาจาก Mercedes เห็นป่ะตัว interface ตัวเนี้ยใช่ไหมก็ใช้ของ
ครับ
ของตัวเยอรมันไปเลยเพราะว่าตัวเครื่องเกียร์อะไรมาพร้อมเลยไงใช่ไหม
ครับใช่
ขับดีนะครับแล้วก็ได้เครื่องหัวใจเป็นแบบเยอรมันแล้วผสมกับผสมผสานกับตัวภายในที่เป็นแบบอังกฤษอะเบาะหนังก็นั่งสบายมากเลยนะ character ของเขาเรียกได้ว่าชัดเจนนะครับเหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการมีความแตกต่างมี character ที่ชัดเจนขับไปไหนไม่โหลเกลอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไปจอดซูเปอร์คาร์เรียกได้ว่าไม่มีทางเดินผิดคัน
ใช่
<laughs> ใช่ไหมแล้วก็ตัวเบาะปรับไฟฟ้านี่จะมาอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
เท่ว่ะใช่ไหม
เท่มาก
เนาะไป test drive กันเลยปะล่ะ
โอเคครับผม
เนาะเดี๋ยวเราไป test drive กันเลยดีกว่า let's go เดี๋ยวเรามา test drive กัน Aston Martin Vantage V แปด ตัวนี้นะ
ครับผม
โอ้โห เครื่องของตัวนี้มันเป็น เอ เอ็ม จี จี ที อาร์ แล้วไงซุ้มเสียงแล้วก็เรื่องของความ reliable เรื่องของความเสถียรของเครื่องเกียร์เนี่ยเรียกได้ว่าแน่นเป๊ะเลยนะครับ
ครับ
ลองดูปะล่ะเนี่ย เป็นไง เป็นไงสักหน่อยไหม
รถโยกเลยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยว revving ให้ฟังก่อนเสียง V แปด
อ๋อ
เป็นไง โอ้แน่นนะเสียง
เอาแล้ว
แน่นจริงนะครับ ไป test drive ดีกว่าจาน
ครับ
เนาะ ไป ลุย เป็นไง ต้องบอก character ของ Vantage เนี่ย คือมันต้องต่างกับ db11 นะพอเป็นตัว Vantage เนี่ยความสปอร์ตของรถเนี่ย
ครับ
มันจะมีมากกว่าตัวที่เป็น db11 ที่จะเป็นตัว จี ที เนาะ
ครับผม
เพราะตรงนั้นจะเป็นแบบหน้ายาวๆโช้คหน้าจะอยู่ไกลพวงมาลัยหน่อยฮะ
อ่าฮะ
มันจะเว้นออกไปแบบการ layout ของแชสซีจะทำไปเพื่อเป็นแนวแบบ Grand Tour แต่คันนี้จะเป็น layout ทำแบบสปอร์ตนะครับเพราะนั้น
ครับ
เรื่องซุ้มเรื่องเสียงเรื่องพวงมาลัยเนี่ยมันมันจะดูลั่นกว่าดูแบบ พริ้วแพรวๆกว่านะแต่ว่าอยู่ด้วยขุมพลังบล็อกเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นสองคันนี้ขับคนละแบบเลยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆซื้อ
อืม
Aston Martin ซื้อสองคันนี้ขับคนละแบบเลยนะครับ
อันนี้แบบ
เนาะ
วิ่ง track น่าจะสนุกกว่าใช่ไหม
ใช่จะออกเป็นแนวนั้นเลยถ้าเกิดเป็นแนว db11 จะเป็นแนว Grand Tour นิ่มๆนุ่มๆแรงๆ
ขับทางไกลสบาย
อันนี้จะเป็นแบบ ขับเข้า cornering อะไรต่างๆแต่มันนะครับผม
ๆครับผม
เพราะ layout การออกแบบให้แบบมันมีความ เกาะมีความ ว่องไวพวงมาลัยคมนะครับ
ครับ
ดี สำหรับคนที่ชอบซิ่งเนาะ
ใช่
แรงด้วย หืมกดที traction ทำงานเลย <laughs> เป็นไงจาน
คือมัน มันแรงผู้ดีอ่ะ
แรงแบบผู้ดี
เออ แต่มันก็ดึงดึงอยู่นะ
ใช่ไหม ดึงเลย
ใช่
จานปั้นว่าไงช่วงล่าง
อ๋อช่วงล่างมันดีอ่ะ
ดีปะ
มันนุ่มนะ
นุ่มนุ่มนุ่ม นุ่มแต่พวงมาลัยคมอ่ะ
เออ ใช่
ดีนะ
คือมันผู้ดีไปหมดทุกอย่างอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
<laughs> แล้วเราเป็นคนผู้ดีปะ
ไม่ <laughs>
<laughs> เนี่ยพอผมปรับเป็น track mode เดี๋ยวดูดิผมปรับ track mode พวงมาลัยหนักเลยตอนเนี้ย พวงมาลัยหนักแบบเห็นได้ชัดเลยตอนเนี้ย
อ๋อ ก็คือจับอาการรถได้ง่ายขึ้น
ใช่
ครับอ๋อ
รถนิ่มไปหมดเลยนะ แต่นิ่มแบบ
อืม คือมัน
อยู่เอาอยู่คือมันไม่กระด้างอ่ะต้องใช้คำนี้
ไม่ไม่ย้วยเออใช่ ไม่กระด้างไม่ย้วย
เป็นไง
โอ้ย
สะใจปะจอร์ด
แน่นอน
สะใจเลย
และเครื่องตัวนี้ก็คือเป็นของ เอ เอ็ม จี แล้ว
ใช่ครับ
ก็ maintenance ง่ายหน่อย
maintenance ดีเลยนะเพราะนั้นแบบ
ดูแลง่าย ไม่พังง่าย
โอ้บอกเลยว่ามันน่าใช้มากเลย Aston Martin รุ่นเนี้ยนะครับ แล้วราคานะออกออกห้างนะวันนั้นนะ สิบเก้าจุดเก้า วันนี้นะครับรถปี สิบแปด วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับผม
ครับ
ถ้าว่าใช้ไปปีนึงประมาณ สองถึงสามพัน โลเนี่ยนะ เหลือ สิบสองจุดสาม ล้านเป็นไงฟังฟังเสียงของรถ สิบสองจุดสาม ล้านกัน
โอ้ย อ๋อ
เป็นไง
อ๋อ
สิบสองจุดสาม ล้านนะ มานะ
ดีอ่ะ <laughs> แม่งดีทุกอย่างอ่ะ
<laughs> ผมอะ สำหรับเพื่อนๆที่มีงบประมาณอยู่ประมาณนี้นะช่วงสิบต้นๆเนี่ย แล้วกำลังจะซื้อ ไนน์ อีเลฟเว่น อย่างเงี้ยเนาะกำลังซื้อเก้าเก้าสอง
ครับ
ลองมาดูคันนี้
ครับ
ก่อนนะครับไว้เป็นช้อยส์ให้เพื่อนๆดูนะ บอกเลยว่า ซุ้มเสียงเนี่ยคนละเรื่องเลยนะใช่ป่ะอาจารย์
ใช่ ดีเลยอ่ะ
ดีป่ะ
ดีอ่ะ
เออ <laughs> Aston Martin Vantage V แปด นะครับผมปีสองพันสิบแปด
ครับ
รถศูนย์ Aston Martin Bangkok นะครับออกห้าง สิบเก้าจุดเก้า รถคันนี้สีขาวภายในสีแดงนะครับผมรถเดิมโรงงานนะครับ
ครับ
วิ่งแค่ หนึ่งหมื่นแปดพัน โล นะ
ครับผม
สิบเก้าจุดเก้า นะวันนั้นวันนี้ทำโปรโมชั่นไปเลย สิบสองจุดสาม ล้านบาทนะครับผมติดต่อ KevinBK มาได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เก้า สอง แปด เก้า สอง สี่ หรือว่า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 นะครับผมขอบคุณสถานที่และรถนะครับจาก Wonder Motors Thailand นะครับผม
ครับ
สวยงามจริงๆนะครับผมเนาะเข้ามาดูได้เลยนะครับสำหรับรถคันนี้ที่บรม เจ็ดสิบเจ็ด หรือว่าติดต่อผ่านเควินมามีราคาพิเศษนี่เป็นไง
นี่
ใช่ปะ
ใช่ คือวิ่งวิ่งเส้นบรมมองก็คือเห็นเลยอะ
นะครับ ใช่
สถานที่ดูง่ายมาง่าย
มาง่ายเลยใช่ครับผม
ใช่
ซื้อผ่านเควินนะครับถูกกว่าซื้อผ่านเจ้าของนี่เป็นไง
โอเค
<laughs> เออ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับถึงฐานทัพแล้ว
โอเคครับ
ผมเควินและอาจารย์ปั้นลาไปก่อนวันนี้ เจอกันคลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
Decided to play it safe and I shouldn't. In a hoodie with my face all crooked. Suckers hate, it's all goody. They just wanna say what you shouldn't. Say what you couldn't do, but look it, they softer than pudding. <laughs> Sweeter than a chocolate chip cookie. So I punch they number like a bookie. They wishing they could cook me. They wishing they was fishing and could hook me. They wishing they could tell their man they took me. But looky,
Hold on.
I'm always in protect mode.
Yeah.
I keep my enemies, frenemies in a guess mode.
Yeah.
I don't have time for these suckers that be in yes mode. You playing checkers, I'm sorry, but I'm in chess mode.
Yeah.
Damn. Laced up, check. Bags packed, check. Make moves, check.